สุพรรณบุรี ตลกดาวร้าย ชาวบ้านแห่ร่วมงานส่องเลขหางประทัด พิธีเปิดสำนัก ที่รัชมงคลธรรมสถาน เลขที่ แปดสิบแปดทับแปด หมู่สอง ตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี อาจารย์กาวิน มนต์พระมุณี เจ้าสำนักได้ทำพิธีบวงสรวง อัญเชิญพระพรหมและองค์บรมครูปู่เจ้าสมิงพราย จากตำหนักเก่ามาประทับณตำหนักแห่งใหม่โดยมีพระเถราจารย์และฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณ เจ้าสำนักดังจาก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีตลกดังจเรเชิญยิ้ม คมซุปเปอร์โจ๊ก และนักแสดงดาวร้าย จากละครปล้นเหนือเมฆ รวมถึงวรพลหิมพานต์ ลูกชายสุดรักของทศพลหิมพานต์ มาร่วมแหล่บูชาครู และนางรำมาร่ายรำถวายมือ แด่เทพเทวดา จากนั้นนักแสดงดาวร้ายได้แสดงจำลองชิงนางรำ สร้างความตกใจแก่ผู้ที่มาร่วมงาน เพราะไม่ได้มีการบอกกล่าว นึกว่าเกิดการแย่งชิงนางรำจริงๆ โดยเจ้าสำนักได้จัดขบวนแห่จากสำนักเก่า มาตำหนักที่แห่งใหม่ โดยอาจารย์กาวินและพระเถราจารย์ได้ขี่ม้าโปรยทานช่วงทางเข้าตำหนัก ด้วยธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาท นับหมื่นบาท แก่ผู้ที่มาร่วมงาน โดยมีผู้ร่วมงานที่ได้ธนบัตรโชว์เลขท้าย ห้าห้า ซึ่งตรงกับเลขรถบรรทุก พระพรหม ห้าศูนย์ห้าห้า หลังจากอัญเชิญพระพรหมและองค์บรมครูปู่เจ้าสมิงพรายขึ้นตำหนัก ได้มีการจุดประทัด สองหมื่น นัด เบิกฤกษ์เอาชัย ปรากฏเลขหางประทัดคือ ห้าศูนย์เจ็ด สองสาม ส่วนเลขทะเบียนรถที่บรรทุก องค์บรมครูปู่เจ้าสมิงพรายก็ไม่พลาดนักเสี่ยงโชคต่างถ่ายเลขทะเบียน เจ็ดหกสี่สี่ เก็บไว้เพื่อนำไปเสี่ยงโชคต่อไป ในพิธีฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณและอาจารย์กาวิน มนต์พระมุนี ได้ทำพิธีไหว้ครู ครอบเศียรพ่อแก่เจิมหน้าผากเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าภาพคือนางสาวแอนและนางสาว อีฉี และนาย เวนคิม เอ็กซ์ จากประเทศมาเลเซีย พร้อมด้วยลูกศิษย์ชาวมาเลเซียกว่า ห้าสิบ คน ได้ร่วมเจิมหน้าผากและเจิมหน้าผากตุ๊กตาลูกเทพในครั้งนี้ด้วย หลังเสร็จพิธีได้ร่วมกันแจกทาน ข้าวสาร อาหารแห้ง แก่ผู้เข้าร่วมงานจำนวน ห้าร้อย ชุด เป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในระดับหนึ่งค่ะ
ก็ วันนี้เดี๋ยวก็จะได้ประกอบพิธีกรรมกัน ไปติดต่อนะครับ
เมตตาเมตตามิก็ขอให้เมตตาต้นเยอะๆ
นะครับแล้วก็จะมีสคริปต์นะครับที่จะสื่อสารแผ่ไปทั่วโลกนะครับก็จะได้เป็นระเบียบอันเดียวกันนะครับ ต่อลำดับต่อไปนะครับวงสุวรรณประเทืองหยิกเทศ ยุพินจอบุญ ไม้
ภัทรพล พรหมพักตร์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน